อะ คู่หมั้นของลีลี่ หาวตาลชุน แฟนเธอกลายไปเป็นคู่หมั้นของคนอื่นแล้ว ยังทนได้อีกเหรอเนี่ย นับถือใจจริงๆ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ตาลชุนรีบมาอธิบายเร็ว ฟานชีบอกว่าแฟนเธอเป็นคู่หมั้นของลีลี่ ตกลงแล้วคุณเจินเป็นแฟนของเธอจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่อยู่แล้ว ไม่ใช่อยู่แล้ว ดีมาก คุณลุงเจินตอนเข้าด้ายเข้าเข็มแบบนี้ก็ไว้ใจได้เหมือนกันนี่ ฉันไม่ใช่แฟนของเสี่ยวตาลชุนหรอก แต่ฉันเป็นคู่หมั้นต่างหาก ฮะ ฮะ ตาลชุน ไหนเธอบอกว่าคุณเจินไม่ใช่แฟนของเธอไง และตอนนี้จะมาประกาศว่าเป็นคู่หมั้นอีก เธอทำแบบนี้กับลิลลี่มันไม่เกินไปหน่อยหรอ หาวตาลชุน เธอมันเลวจริงๆ เอาเงินฉันยังไม่พอ ยังจะแย่งผู้ชายของฉันอีก ตายซะเถอะร้อนยากผึกเปรง ฮะ ฮะ ชึก หาวตาลฉุน คนไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างเธอ กล้าดีอย่างไรมาแย่งผู้ชายของฉัน ฟึบ เจ็บนะปล่อย อ๋อเจ็บ คุณเจินคะ ลิลลี่ต่างหากคือคนที่เหมาะสมกับคุณนะคะ คุณจะทำร้ายลิลลี่เพื่อผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นะ ผู้หญิงแบบนี้ก็เป็นผู้หญิงแบบไหน ฉันรู้ดี รู้ดีกับพวกคุณแน่ๆ คุณลุงหน้าฉันเจ็บไปหมดเลย เออแปลบๆ เลือด เลือด เออ เป็นลมดีกว่า อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ที่นี่ที่ไหนอะ โรงพยาบาล เพราะเธอเป็นลมไปเพราะเห็นเลือดนะ ล้อเล่นหรือเปล่าคะ ฉันเป็นลมไปเพราะไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันต่างหากล่ะ ซุปไก่บำรุงเลือด ทำให้อิ่มท้องด้วยนะ อ่ะ ตะแดน ซีซีมาได้ไงเนี่ย ตอนนี้ทั้งโลกออกข่าวเธอไปหมดเลย ฉันจะไม่มาได้ไงล่ะ นี่เป็นคู่หมั้นของเธอ ตัวจริงหล่อกว่าในรูปตั้งเยอะเลยนะ ต้องขอบคุณมากนะครับ พวกเธอคุยกันไปก่อนเถอะ เดี๋ยวจะไปจัดการเรื่องออกจากโรงพยาบาลเอง เดี๋ยวกันนะซีซี เมื่อกี้เธอพูดอะไร ทั่วโลกอะไร ก็นี่ไงข่าวคุณชายเจินที่สี่ว่าจะแต่งงานคู่หมั้นแล้วนะสิ นี่ ตาลชุน ครั้งนี้เธอเล่นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เธอดูนี่สิ ปาปารัสซี่ถ่ายไว้หมดแล้วด้วย ภาพที่คุณเจินเขากอดเธอน่ะ แต่รูปที่ปาปารัสซี่ถ่ายไม่ค่อยชัด แต่แค่มองแวบเดียวฉันก็รู้เลยเนาะเป็นเธอน่ะ บ้าชะมัดสรุปแล้วใครเป็นคนสร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมากันแน่ ก๊อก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  เอ๊ะ คุณชายเจินของเธอกลับมาแล้วละมั้ง แทนสื่อบันเทิง กันไว้อย่าเข้ามานะคะ กันไว้นะคะ นี่นี่มันอะไรกัน
เอ้ย
สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิง ฉันได้ยินมาว่าคุณแย่งคุณเซียวซ่าจากบ้านของคุณโจและกลายมาเป็นคู่หมั้นของเขาเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ ฉันได้ยินมาว่าคุณเก่งในการใช้กลอุบายที่ไม่คาดคิดเพื่อหลอกล่อผู้ชาย แต่ตอนนี้คุณอยู่โรงพยาบาลเพราะคุณกำลังตั้งครรภ์ใช่หรือไม่ คุณห่าว ชื่อจริงของคุณคือห่าวตานฉุนใช่ไหมคะ หรือว่าเปลี่ยนชื่อตรงกับคุณเซียวซ่าแล้ว อืม ใครอนุญาตให้พวกคุณเข้ามาสัมภาษณ์คะ จรรยาบรรณในการทำงานของคุณมีหรือเปล่า ให้ใครให้คุณรบกวนผู้ป่วยได้หรือคะ ออกไปค่ะ ห่าวตานชุน ฉันได้ยินมาว่าพ่อแม่ของคุณหายตัวไปเพราะอุบัติเหตุหรือว่าอย่างอื่นคะ พวกคุณออกไปเดี๋ยวนี้นะ คุณอาโปรดตอบคำถามเราด้วยนะคะ เพราะตอนนี้คุณเป็นที่นิยมทั่วเมืองในขณะนี้ มีคนรายงานว่าคุณเป็นสาวง่ายที่ร้อนแรงที่สุดในมหาวิทยาลัย คุณเห็นด้วยหรือไม่ ใช่ค่ะคุณห่าวโปรดตอบด้วยนะคะ พวกคุณกำลังรนหาที่ตายหรือไง ฮะ กูเซียวซ่า เออเออ รีบวิ่งเร็วเข้าวิ่ง ช้าก่อน อย่าขยับ รบกวนลบทุกคำที่คุณบันทึกและทุกภาพที่คุณถ่ายไว้เดี๋ยวนี้ กราบ ใส่หัวไปซะ ไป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  คุณกู้ครับ ช่วยจับตาดูตาลฉุนให้หน่อย หากมีคนมาหาคุณอย่างกระทันหันโปรดติดต่อผมทันทีครับ คุณเซียวซ่าวางใจได้เลยค่ะ ฉันจะดูแลตาลฉุนแทนคุณเอง อืม ฉันจะดูแลตาลฉุนแล้ว แล้วคุณจะทำอะไรล่ะคะ ผมจะไปเคลียร์อุปสรรคหน่อย ฮะ นั่นหมายความว่ายังไง เออ เอ๊ะ โอ้โอโอเค บทความนี้เขียนได้ดีจริงๆ นี่คือสิ่งที่เธอควรจะได้ เรื่องราวต่อไปนี้จะต้องอิงตามความเป็นจริงนะ คุณนักข่าว มั่นใจได้เลย คุณห่าวจะต้องถูกขุดคุยเรื่องราว ภายในเครืองานและความรับผิดชอบของผม ชายที่ห่าวตาลชุนพากลับบ้านครั้งสุดท้าย กลับกลายเป็นลูกชายคนเล็กของตระกูลกู้ตระกูลเฉิน เขาตกหลุมรักห่าวตาลชุนได้ยังไงเนี่ย แม่ หนูยังมีแขกอยู่นะคะ คุณห่าว ผมมีเรื่องที่ต้องไปทำก่อน ผมขอตัวก่อน ห่าวตาลชุน คนนั้นกำลังข้ามหน้าข้ามตาแกอยู่นะ แกยังมีเวลาดื่มชาและพบปะแขกอีกเหรอ แกควรคิดเกี่ยวกับวิธีการเข้าใกล้คนบ้านเจินเข้าไว้นะยะ แม่คะ ฉันมีฟานชีอยู่ข้างๆแล้วทำไมฉันต้องเข้าใกล้คนบ้านเจินอีกคะ ที่ฟานชีเปรียบเทียบกับบ้านเจินได้ที่ไหนกัน บ้านเจินร่ำรวยแบบต้นๆของเมือง หากแกแต่งงานกับครอบครัวของพวกเขา ชีวิตทั้งครอบครัวของเราจะดีขึ้น อย่างไปอีกไม่รู้กี่เท่านะยะ <laughs> คนที่รวยที่สุดในเมืองนี้ ฐานะสูงส่งเจ้านายชั้นสูงก็คือเจินเซี่ยวซ่า จำเอาไว้ แม่วางใจเถอะนะว่ามีคนอยากที่จะเป็นนายบ้านนี้ แต่กลัวว่าคงไม่ได้ดังสมใจหรอกค่ะแม่ <laughs> ฉันคิดว่าในตอนนี้พ่อของเจินเซี่ยวซ่าจะอารมณ์เสียมากๆแน่ พวกคุณยังคิดจะกลับบ้านอีกเหรอ ฮะ คุณกำลังทำอะไร ลูกชายของฉันทำให้คุณขุ่นเคืองหรือยังไร เขาบอกเองว่าเขาทำอะไรไป ผมก็แค่ได้ขึ้นหัวข่าวบันเทิงเอง ทำไมกัน เสี่ยวซ่าอย่าพูดแบบนั้น ช่วงนี้คุณพ่อสุขภาพไม่ค่อยดี คุณอย่าไปยั่วโมโหท่าน แกไปจัดการเรื่องที่แกก่อไว้ซะด้วย ไปที่บ้านหลีตอนนี้แล้วไปขอโทษพ่อแม่ของลีลี่ซะ ทำไมผมต้องไปขอโทษด้วย ผมแค่ไปนัดเดทกับบ้านลี่แค่นั้น ไม่ใช่ไปขอแต่งงานซะหน่อย และอีกอย่าง เรื่องบังคับขืนใจกันนะมันไม่ไปไม่รอดหรอกนะพ่อ พ่อเองก็น่าจะรู้ดีกว่าใครๆ <laughs> แก แกเป็นลูกชายที่ไม่เชื่อฟังกันเอาซะเลย ออกไปและคัดคำว่าลูกอกตัญญูมาสิบรอบ พ่อ ให้พวกเราเสียชื่อเสียเกียรติขนาดนี้ แต่บทลงโทษคือให้คัดคำว่าลูกอกตัญญู แค่สิบรอบ หืม ท่านลำเอียงไปไหมครับ เดือนก่อนบริษัทของแกเสียหายไปกว่าสิบล้าน ฉันยังไม่ได้สาสางกับแกเลย ยังจะว่างไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นได้หรือไง เออ <laughs> แกหัวเราะอะไร ยังไม่ไปคัดอีก ถ้าคัดไม่หมด อย่าคิดที่จะออกจากห้องหนังสือนะ ลูกกตัญญู ลูกกตัญญู <laughs> ได้ยินมาว่าแกถูกพ่อแกลงโทษเหรอ เกาซาง ถ้าแกจะมาที่นี่เพื่อล้อเลียนฉันน่ะ ฉันจะคบแกเป็น ฉันจะไม่คบแกเป็นเพื่อนละนะ เกา เกาซางเสื่องขอไปว่าผู้ดี ไม่เลว นายเขียนเหมือนกับตอนที่ยังเป็นเด็กเลย ฉันคิดว่าหลังจากที่แกจะไปเรียนต่างประเทศมาหลายปี แกจะได้เขียนคำว่า คิว เจ เค เอ ซะอีก แต่ว่าแกสนใจผู้หญิงธรรมดาคนนั้นจริงๆเหรอ แกต้องรู้ว่าพ่อของแกสามารถเลือกสาวงามขนาดนั้น ชนชั้นสูงให้แกได้เลยนะ แกจะไม่เลือกหนึ่งในนั้นจริงๆเหรอ ความคิดนี้ฉันให้แกทำเองแล้วกันนะ น่าเสียดายที่ผู้หญิงเหล่านี้ดีเกินไปสำหรับฉัน พรุ่งนี้มีปาร์ตี้แกจะไปไหม ปาร์ตี้ เฮ้ย แกไม่ได้คัดแล้วเหรอ ฮะ อย่าไปสิ จะไปหรือเปล่านะ ฟึบ ไปจองชุดสูทไป คราวนี้คุณจะไปทำธุระอะไรอีกเหรอ เพื่อส่งมอบชุดให้กับผู้ชายคนหนึ่ง รอฉันอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวฉันจะรีบกลับมา ถ้างั้นก็ระวังหน่อย อย่าทำลายข้าวของอะไรอีกล่ะ ไม่เช่นนั้นคุณจะเสียเงินอีกครั้งนะ วางใจได้ นี่เป็นงานปาร์ตี้สำหรับคนรวยชัดๆเลย แต่ผู้ชายทุกคนในนี้ล้วนเปรียบเทียบกับคุณลุงเจินไม่ได้เลยนะ อืม แต่ก็จริงนะ หลังจากที่ได้เห็นหน้าของเจินเซียวซ่าแล้ว มาตรฐานความหล่อเนี่ยสูงขึ้นมาทันทีเลย ทำไมฉันถึงคิดแต่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอีกแล้ว ก็ทำให้ฉันฟาดหัวขาวทุกทิปเลยนะ เฮ้อ อะไรอ่ะ เออ นี่มัน ว้าวหล่อว่าแต่ควายล้มหล่อมากๆหล่อจังเลย อืมฉันรักเขาหล่อมากเลยน่ะ อืม เออ เจินเซียวซ่า ในที่สุดเสื้อโค้ทที่น่ารักของฉันมาถึงแล้ว อะไรเนี่ย ฉันมาที่นี่เพื่อส่งชุดสูทนะ ตาลชุนน้อยขอบคุณที่มาส่งด้วยตัวเองนะ เออ เอ๊ะ เอ๊ะ ที่แท้เป็นคุณเองเหรอ ที่เป็นคนสั่งสูทน่ะ เต้นรำกับผมสักเพลงได้ไหม ถ้าฉันยอมเต้นก็แสดงว่ายอมรับคำนินทา ถ้าไม่ยอมเต้นคำนินทาน้องก็ยิ่งอุกอาจ จะยอมเต้นหรือไม่ยอมเต้นก็เป็นปัญหาโลกแตกจริงๆ วางใจเถอะ มีฉันอยู่ ไม่ต้องกลัว ฟึบ ฟึบ ตะเดม ตะเดม เต็มเต็ม ตะเดม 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 เต็มเต็ม ว้าว เต้นได้ดี ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครน่ะ เซียวซ่า คุณหลี่กำลังตามหาคุณอยู่ เอ ขอตัวสักครู่ อย่าเพิ่งวิ่งหนีไปไหนล่ะ ที่แท้คุณคือผู้หญิงที่เซียวซ่าชอบเหรอเนี่ย ฉันถูกหน้าตาของคุณลุงจินดึงดูดอีกครั้งแล้วเหรอเนี่ย นี่คือวิธีที่จะใช้จับคนรวยเหรอ จีฟานชี